คำถามนะบอกว่า เดินจงกรมอยู่เป็นระยะมีบางครั้งที่ตื่นเช้ามาเพราะขาแตะพื้นจะรู้สึกเหมือนตัวเรากับสิ่งของในห้องเป็นวัตถุอย่างเดียวกันอันนี้คือลักษณะของสตินะที่เข้าถึงความเป็นธาตุดินนะครับเห็นว่า จะเป็นสภาพทางกายกระดูกกระเดี่ยวหรือว่าเนื้อหนังมังสาหรือว่าที่มันปรากฏรวมอยู่เป็นอิริยาบถปัจจุบันนั้นเนี่ยไม่ได้มีความเป็นบุคคลนะแต่มีความเสมอกันกับของแข็งอื่นๆในโลกนะไม่ว่าจะเป็นพื้นไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม่ว่าจะเป็นเพดานนะจิตสัมผัสไปทางไหนเนี่ยมันรู้สึกว่ากลมกลืนเป็นอันเดียวกันหมดซึ่งนี่เป็นลักษณะของการรู้ธาตุดินที่ถูกต้องแบบพุทธนะ การรู้ธาตุดินที่ถูกต้องแบบพุทธคืออะไรคือการรู้สึกว่า กายนี้ที่ส่วนของเป็นส่วนที่เป็นธาตุดินนะไม่ว่าจะ เป็น เนื้อหนังมังสากระดูกนะที่สัมผัสไปกับพื้นต่างๆเนี่ยเกิดกระทบแล้วรู้สึกถึงไอ้ความแข็งนะของของต่างๆเนี่ย มันมีความเสมอกันกับธาตุดินอื่นๆในโลก ตรงนี้เป็นจุดที่ถูกต้องนะคือคนส่วนใหญ่เนี่ยพอเข้าใจพอพยายามศึกษาเรื่องเกี่ยวกับธาตุดินเนี่ยนะจะมองแยกเป็นส่วนอย่างเช่นบอกต้องเพ่งกสิณดินนะแล้วก็เอา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนนะให้ทำกสิณดินเพื่อที่จะน้อมเข้ามารู้ว่ากายนี้เป็นธาตุดิน แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย ไปเข้าใจนะว่าทำให้ ทำกรรมฐานน่ะเพื่อที่จะให้เห็นว่ากายนี้เนี่ยมีแต่ธาตุดิน คือไม่ได้มองโดยความสัมพันธ์นะไม่ได้มองโดยความเห็นว่าอะไรอะไรสักแต่เป็นธาตุดินเสมอกัน ตรงนี้สำคัญนะถ้าไม่มีมุมมองที่ถูกต้องเราจะไม่มีสติที่เจริญไป ในการเห็นธาตุดินนะครับโดยความเป็นของเสมอกันระหว่างกายภายในกับข้าวของภายนอกแต่นี้ถ้ารู้ได้เนี่ยแสดงว่า สติ โดยตัวสติเองนะเริ่มมาถูกทางนะทีนี้เราก็ประกอบกับสัมมาทิฏฐิเข้าไปว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแค่เรื่องธาตุดินนะไม่ว่าเราจะรู้เข้ามาในสภาพทางกายแบบไหนนะจะเป็นธาตุน้ำเช่นน้ำลายจะเป็นธาตุลมเช่นลมหายใจเข้าออกหรือจะเป็นธาตุไฟนะครับคือไออุ่นที่มันอยู่กลางอกที่มันอยู่ตามเนื้อตัวเนี่ย เวลาสัมผัสเข้ากับไอความเป็นน้ำลมหรือไฟในตัวเองแบบไหนนะก็ ขอให้ดูว่ามีความเสมอกันกับไอ้สิ่งที่มากระทบเราณขณะนั้นๆอย่างเช่นอากาศร้อนเราก็บอกว่าเนี่ยอากาศร้อนแบบนี้ก็มีความ เสมอกันกับธาตุไฟในตัวเรามันมีไออุ่นเหมือนกันนะหรือว่าธาตุลมเวลามีลมพัดมานะพัดตัวแล้วเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า มีไอ ภาวะบางอย่างที่มีการพัดมีการ ไหลนะของ ความไม่มีรูปนะ ไอสภาพความเป็นลมเนี่ยก็เสมอกันกับลมหายใจของเรานะอย่างนี้มันจะทำให้เห็นสักแต่ว่ากายนี้เป็นธาตุ ที่เสมอกันกับธาตุอื่นๆในโลกนะไม่ใช่เป็นธาตุยูเรเนียมไม่ใช่เป็นธาตุทองแดงอะไรแบบนั้นนะแต่เป็นธาตุดินคำว่าธาตุดินคือมีความแข็งมีสภาพมีลักษณะของความแข็งธาตุน้ำมีลักษณะของความไหลนะความซึมซาบเอิบอาบธาตุลมมีลักษณะของความพัดไหวไปมานะขึ้นลง ซ้ายขวาหรือธาตุไฟนะมีลักษณะของความอุ่นมีลักษณะของความร้อนอะไรแบบนี้นะการที่เห็นกายสักแต่เป็นธาตุได้เสมอกันกับธาตุอื่นๆในโลกภายนอกเนี่ยนะจะทำให้เกิดความรู้สึกในอนัตตาขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะรู้สึกว่าไม่มีบุคคลอยู่ตรงนี้ไม่มีบุคคลอยู่ที่ตรงไหนนะมีแต่ความเป็นธาตุเสมอกันแผ่ไปทั่วจักรวาลนะครับ คำถามยังไม่จบ บอกว่า พอขยับตัวไปทำงาน ความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ไปทำงานมันเหมือนตัวเราเป็นวัตถุเคลื่อนที่ไปเฉยๆนะไม่กี่ขณะพอตั้งหลักได้สภาวะนั้นก็หายไปอันนี้คือผลจากการฝึกหรือเปล่าและสภาวะนี้มากขึ้นจะไม่อยากทำงานไหมนะมันเฉยๆแปลกๆอันนี้ขอให้ทราบนะครับว่าจิตนะที่รู้กายโดยความเป็นธาตุเสมอกันกับธาตุอื่นในโลกภายนอกนะ จะเป็นจิตที่ เข้าถึงความเป็นอนัตตา ซึ่งเป็นของจริงนะเป็นความจริงที่ปรากฏอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่จิตเพิ่งไปเข้าถึง แล้วพอจับจุดได้ว่าเนี่ยเราจะเห็นไอ้ สิ่งที่เรียกว่าอนัตตาเนี่ย ได้ด้วยการ ทราบอย่างไรเนี่ยนะ มีความรู้แบบไหน เราก็จะมีพัฒนาการไปในทางนั้นๆต่อ โดยที่ อย่าไปคาดหวัง ว่ามันจะก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆหรือว่าเกิดขึ้นเสมอ นะอย่างคงเส้นคงวาไม่หายไปเราต้องมองว่าสติเองก็แสดงความไม่เที่ยงเช่นกันแล้วไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่อยากทำงานนะฮะคือ ถ้าเนี่ยอย่างที่คุณบอกอ่ะบอกว่า เหมือนมันเคลื่อนไปเฉยๆคล้ายหุ่นยนต์คล้ายเป็นวัตถุที่สักแต่ มีอาการเป็นไป ตามสภาพของมันเนี่ย นั่นเนี่ยเป็นตัวบอกอยู่แล้วว่า คุณยังทำงานได้ แต่ทำงานออกมาจากมุมมองอีกมุมมองหนึ่งคือมุมมองของ คนที่พร้อมจะตื่นรู้ นะไม่ใช่คนที่ทำงานไปแบบถามตัวเอง นะว่า เฮ้ยที่ทำงานอยู่เนี่ย เราทำงานไปเพื่ออะไรหาเงิน หาอาหารมาเลี้ยงชีพนะหรือว่าจะทำงานเพื่อความร่ำรวยเพื่อตัวตนเพื่อฐานะตำแหน่งนะไอ้คนทั่วไปเนี่ยจะอยู่กับข้อสงสัยพวกเนี้ยแต่คนที่เจริญสติจนถึงขั้นนี้นะ ยิ่งถ้าต่อไปคุณมีความรู้สึกถึงความเป็นธาตุ ทางกายนะเปรียบเทียบกับธาตุอื่นๆในโลกภายนอกได้เป็นปกติเมื่อไหร่นะคุณจะเข้าใจว่าที่ทำงานไปเนี่ย ก็เพื่อให้มันเป็นส่วนหนึ่งของการเจริญสติ ของการรู้ว่านะฮะสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่เนี่ยสักแต่เป็นกิริยาทำงาน ธาตุมันกำลังมีท่าทางทำงานอยู่ ไม่มีตัวคุณทำงานไม่มีบุคคลทำงาน นะ ไม่ต้องไปกลัวว่าเราจะ ขาดตกบกพร่องเรื่องความรับผิดชอบทางหน้าที่การงานถ้าหากว่าเกิดมุมมองเกิดสติที่ถูกต้องแบบพุทธแล้วนะครับ นี้มาพูดเรื่องว่าทำไงให้มันเจริญขึ้นอันนี้บอกก่อนว่ามาถูกทางแล้วนะแล้วส่วนใหญ่พวกที่เกิดไอ้ภาวะแบบนี้ขึ้นมาเองเนี่ย ถ้าเราพูดกันแบบพุทธนะก็คือว่ามันมีทุนเก่า มันมีของเก่ามันมีของเดิมที่เคยทำมาถูกทางอยู่แล้วทีนี้เรามาทำต่อให้มันถึงที่สุด วิธีทำต่อเนี่ยไม่ใช่ ไปพยายามจี้จะเอาไอ้ความรับรู้หรือมีสติแบบนั้นเท่านั้น นะ คุณทำไปเรื่อยๆเถอะ ถ้าฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตกำลังฟุ้งซ่าน เนี่ยไอ้การรู้ว่าจิตกำลังฟุ้งซ่านก็คือรู้ธาตุอีกธาตุหนึ่งเป็นวิญญาณธาตุ ในความเป็นชีวิตนี้ในความเป็นชาตินี้ไม่ได้มีแค่ธาตุดินน้ำไฟลมอย่างเดียวมันมีวิญญาณธาตุด้วย แล้ววิญญาณธาตุเนี่ยมันแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาตามอาการปรุงแต่งว่านะให้ฟุ้งซ่านเรื่องต่างๆหรือว่าให้มีความสงบเป็นสมาธิ พอคุณมีความพอใจที่จะรู้ว่าเนี่ยวิญญาณธาตุ มันแกว่งไปแกว่งมามันซัดสายไปมาอยู่ในธาตุดินน้ำไฟลมนี้ ในที่สุดคุณจะเห็นครบ นะคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นว่ากายเป็นดินธาตุดิน เสมอกันกับธาตุดินอื่นๆอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ามันน่าติดใจว่าเนี่ยนะ แต่คุณกำลังฟุ้งซ่าน แล้วคุณรู้ความฟุ้งซ่านนั้น นะว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นการปรุงแต่งแบบหนึ่งทางจิตวิญญาณ นะ เมื่อความฟุ้งซ่านนั้นสงบระงับดับหายชั่วคราวสิ่งที่มันจะเหลืออยู่ก็คือความปรากฏของจิตที่มันสว่างเป็นสมาธิหรือว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลนะ การที่คุณเห็นว่านี่สักแต่เป็นจิตนี่สักแต่เป็นวิญญาณธาตุในที่สุดมันก็จะพาไปสู่การรับรู้เวลาที่ไปเจอคนอื่นคุยกันไปคุยกันมา คุณก็เห็นอ้าวนี่ ไอ้ที่ส่วนของเรานะในการรับรู้ว่า ฟุ้งซ่านบ้างสงบบ้างบ้างบ้างเนี่ยนะในที่สุดมันพาไปหาความรู้ว่าสักแต่มีวิญญาณธาตุมีแต่ สภาพธรรมชาติแห่งการรู้ นะในตัวคุณเนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่แค่คนเดียวคนอื่นก็ปรากฏอยู่อย่างนั้นเวลาคุณพูดคุยกับเขาไปเห็นว่า มันฟุ้งซ่านมากในช่วงนี้นาทีนี้เดี๋ยวพอพูดเรื่องอื่นที่มันดีๆหน่อยมันฟุ้งซ่านน้อยลงมันมีความสงบมันมีความเย็นลงนะเห็นไปเห็นมาเนี่ยไปเห็นด้วยว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นฐานที่ตั้งของความสงบบ้างฟุ้งซ่านบ้างนั้นคือจิต คือวิญญาณคือการรับรู้คุณสามารถทราบได้ว่าเขารู้ชัดหรือว่ารู้แบบเบลอๆนะเนี่ย มันเห็นเสมอกันว่าสักแต่เป็นวิญญาณ แต่ถ้าคุณมัวแต่ติดใจว่าจะเอาแต่ธาตุดินรู้แต่ธาตุดินธาตุเดียวนะ แล้วเสร็จแล้วพอทำไม่ได้คุณจะไม่ได้เจริญสติแบบอื่นเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าถึงตรัสนะว่า นะในสติปัฏฐานสูตรเนี่ยท่านสอนไว้นะบอกว่ารู้อย่างเดียวไม่พอต้องรู้อย่างอื่นด้วยให้รู้อย่างนี้ด้วยนะ รู้ว่ามีกายรู้ว่ามีเวทนารู้ว่ามีจิตรู้ว่ามีธรรมไอ้ส่วนของกายเนี่ยก็คือรู้โดยความเป็นธาตุด้วยนะว่ามีประกอบด้วยดินน้ำไฟลมแล้วส่วนอื่นก็รู้ไปด้วยว่าในธาตุดินน้ำไฟลมนี้ ที่มีกรรมอยู่นี้เนี่ยนะ มันมีสุขมีทุกข์ในแต่ละขณะในแต่ละลมหายใจในแต่ละช่วงไม่ใช่ว่ามีแต่สภาพทางกายปรากฏอยู่อย่างเดียวนะเนี่ยตัวนี้เนี่ยที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิและพาคุณไปสู่ความเจริญนะไปสู่ความตั้งมั่นแล้วก็ไปสู่ประตูนิพพานได้ ในชาติปัจจุบันในอัตภาพปัจจุบันนะครับ